วันนี้เป็นวันแห่งความสุขที่ได้มาเจอพวกเราในสถานการณ์โควิด -19 ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในโลก วันนี้ก็ไม่อยากให้มองว่านี่คือนายก เพราะเราก็คือคนไทยด้วยกันนะวันนี้เรามาพบกันแล้วก็คุยทำความเข้าใจกันนะง่ายๆ ย้อนกลับไปเมื่อสถานการณ์โควิดเริ่มระบาด สิ่งที่รัฐบาล เล็งเห็นหรือมองเห็นว่าศักยภาพของเราอยู่ที่ไหนบ้าง ศักยภาพแรกก็คือเรื่องสาธารณสุขหมอแพทย์พยาบาลต่างๆก็แล้วแต่ แต่ศักยภาพอีกอันที่ผมคำนึงถึงเสมอมาก็คือเรื่องของอสม เราก็จำเป็นต้องระมัดระวัง แล้วก็เข้มงวดเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามเราประมาทไม่ได้หรอกนะครับ ว่ามันจะไม่มีการแพร่ระบาดในระลอกที่2นะครับ ทุกท่านทราบดี เพราะฉะนั้นเราก็จะนิ่งนอนใจไม่ได้ เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ หรือเราจะหยุดการทำงานของท่านไม่ได้ รัฐบาลก็พร้อมจะช่วยดูแลช่วยเหลือท่าน ก็ฝากขอบคุณไปถึงคนที่ไม่ได้มาด้วย ว่าทั้งหมดอยู่ในหัวใจของนายกเสมอมา วันนี้เราได้ยกระดับขึ้นเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง แต่เขาก็มองมาว่าเอ๊ะประเทศไทยทำได้อย่างไร ผมก็บอกอะเพราะเรามีอสม ซึ่งเรื่องอสมเนี่ยผมได้มีโอกาสไปเยือนไปประชุมต่างประเทศ ผมก็ได้มีการกล่าวอ้างถึงอสมของเราในหลายโอกาส ด้วยความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน ซึ่งหลายประเทศก็ชื่นชมประเทศไทย แล้วเอาของเราไปเป็นแบบอย่างเรื่องเมื่อวันก่อนผมก็ได้ข่าวอสมคนหนึ่งที่ไปช่วยปั๊มหัวใจนะให้จนสามารถที่เป็นปกติได้โดยเร็ว ต้องชื่นชมที่กล้าทำกล้าปฏิบัติ เพราะคงได้รับการอบรมเป็นอย่างดี ให้มีขีดความสามารถในการที่จะตัดสินใจดำเนินการโดยที่ไม่ให้เกิดผลกระทบอย่างด้านอื่นๆไปด้วย อันนี้ถือว่าเป็นกลไกสำคัญ ซึ่งผมก็จำเป็นต้องดูแล แล้วก็วันนี้ก็ทราบว่าเงินที่จะออกไป ได้รู้สึกจะโอนแล้วใช่ไหม เมื่อคืนตอน ตี 3มั้งแล้วก็ขอให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการที่จะให้เกิดการหมุนเวียนในระบบ อย่าถือว่าเงินเหล่านี้เป็นเงินค่าจ้าง เรียกว่าตอบแทนน้ำใจกับพวกเราก็แล้วกัน พวกเราได้เป็นถือว่าเราอาสาสมัครเข้ามา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ท่านก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายของท่านในการเดินทางในการต่างๆ อะไรที่สามารถดูแลได้ผมก็ดูแลให้นะครับ ทั้งนี้เพื่อไม่เกิด ปัญหากับท่าน แล้วก็น่าเสียใจก็มีคนที่ทุ่มเทเสียสละ แล้วก็จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็ได้ดูแลไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้รวมไทยสร้างชาติ เพราะฉะนั้นอสมเนี่ยจะเป็นแกนนำตรงนี้ในการจะรวมไทยสร้างชาติเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในด้านสุขภาพให้มากที่สุด ให้มากที่สุดแล้วก็ตลอดไป คงไม่ใช่เฉพาะสถานการณ์โควิดเท่านั้น เป็นเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน ก็ขอฝากไว้ในเรื่องของการ สร้างความรักความสามัคคี และขอให้ทุกคนได้ภูมิใจในการเป็นด่านหน้าระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการฟันฝ่าวิกฤตโควิด -19 และหลายๆวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ และหวังว่าอย่างยิ่งว่าพลังของความร่วมใจของพวกท่าน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพวกท่าน จะส่งผลให้ประเทศไทยได้ก้าวผ่านก้าวข้ามภาวะวิกฤตในครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีครับ